สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COREBALLX Channel นะครับ สวัสดีในทุกช่องทางครับ เจอกันวันศุกร์ครับ วันศุกร์เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของลิเวอร์พูลกันนะฮะ เพราะว่าสุดสัปดาห์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ และสุดสัปดาห์นี้นะครับ วันเสาร์เข้าสู่วันอาทิตย์ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ โอ้โห ดึกด้วยนะฮะ ตี 1:45 คู่สุดท้ายซ้ายสุดเลยนะฮะ ความพร้อมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ เล่าสู่กันฟังนิดนึงนะฮะ ก็1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็เต็มไปด้วยงานบุญเต็มไปหมด โดยเฉพาะงานกฐิน เรียกว่าผมเดินสาย ตลอด <laughs> ไม่ได้หยุดเลย โอ้รู้สึกไม่ไหวจริงๆเหมือนกันนะฮะตอนนี้ แต่ว่าสัปดาห์นี้มีเวลานะครับ ก่อนอื่นที่เราบอกว่าต้องคุยกัน เพราะว่าเราไม่ค่อยได้คุยกันเป็นประจำบ่อยนักนะครับ ต้องขออภัยนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบเนี้ยยังไม่ค่อยเต็มรูปแบบเท่าไหร่ เอาเป็นว่าตั้งแต่พฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นเดือนสุดท้ายที่ผมทำงาน ในรูปแบบของ บริษัทเป็นพนักงานเงินเดือนเนี่ยเอาง่ายๆนะครับ ธันวาคมก็จะเริ่ม ออกมามีสตูดิโอของตัวเองผลิตคอนเทนต์ทำสื่อออนไลน์เนี่ยแหละทำเพจทำช่องออนไลน์นะฮะด้วยวัย 51 ต้องออกมาเผชิญโลกออนไลน์ เรียกว่าเผชิญชะตากรรมโอ้โหด้วยวัยขนาดนี้ ไม่รู้ไหวหรือไม่ไหวไม่รู้ดิ มัน จะว่าช้าไปบางคนบอกว่าโอ้โหผมน่าจะขยับตั้งนานแล้วนะแต่ว่า มันด้วยความไม่มั่นใจด้วยอายุด้วยอะไรด้วยนะครับอ่ะก็ลองดูสักตั้งหนึ่งก็หวังจะให้บรรดาพี่ๆน้องๆนะฮะสมาชิกช่องที่ support มาโดยตลอดนะครับก็หวังว่าจะ อยู่ด้วยกันช่วยกัน support สนับสนุนผม โดยดีในทุกช่องทางนะครับตอนนี้ก็มีให้ support เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะ ปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้าเป็นต้นไป YouTube จะมี ฟังก์ชันให้ support เจ้าของช่องเยอะแยะมากมายทั้ง Super Thanks Super Chat Super Sticker การสมัครสมาชิกช่องหรืออะไรก็แต่อันเนี้ยเจ้าของช่องจะได้เต็มๆอ่ะก็ฝากทุกท่านด้วยสนับสนุนกันนะทุกช่องทางได้นะครับขอบคุณมากนะฮะอ่ะเข้าเรื่องกันสักที ความพร้อมของลิเวอร์พูลนะครับเจอร์เกนคล็อปก็ได้แถลงข่าวกันไป ช่วงหัวค่ำนะฮะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจพอสมควรนะครับ ก็เป็นที่เราทราบกันดีนะเจอร์เกนคล็อป หลังจากที่โดนใบแดงในเกมกับซิตี้เนี่ยนะฮะเราก็ยังไม่ได้เห็นคล็อป โดนลงโทษอะไรอย่างไรนะครับและล่าสุดก็มีบทลงโทษออกมาแล้วถูกปรับ 30,000 ปอนด์นะฮะ ผู้สื่อข่าวถามคล็อปในการแถลงข่าวคล็อปบอกว่า ผมรู้ว่าผมได้พูดอะไร และด้วยคำพูดที่พูดออกไป อาจจะด้วยใบหน้าที่แตกต่างจากเดิมนะฮะซึ่งมันก็ไม่เป็นไรมันโอเค มันน่าจะเป็นใบหน้าที่แพงที่สุดในโลกด้วย <laughs> นะครับเขาบอกว่าเงินจำนวนมากมายแต่มันก็คือการลงทุนบางอย่างที่ดีซึ่งมันก็โอเคอ่ะมันก็ดีนะแต่ว่า ผมไม่เคยได้ใบแดงมาก่อน นะครับผมไม่ได้มีความสุขหรือโล่งใจอะไรนะฮะผมก็แค่รอสำหรับการลงโทษเท่านั้นนะครับ อ่ะก็ถือว่า ออกมา ด้วยการปรับเงินนะครับก็แล้วแต่คอมเมนต์นะก็จะมีการแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าก็กดว่าแบบนี้ก็ลงโทษแบบนี้ก็โอเคนะฮะจบแล้วจบกันนะครับก็จะได้ว่ากันใหม่ก็จะได้ move on กันไปนะครับและมาที่เรื่องของการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งตอนนี้มีโอ้โห การแข่งขันสูงมากนะครับมีทั้งทีมซิตี้ฟอร์มแรงมีอาร์เซนอลจ่าฝูงที่เรียกว่าโอ้โหฮอตมาก นะครับมีทีมน้องใหม่มีม้ามืดเต็มไปหมดเลยนะครับอยู่ในระดับท็อปนะฮะ ผู้สื่อข่าวถามครอปถึงเรื่องนี้ครอปบอกว่าพรีเมียร์ลีกมีการแข่งขันที่มากขึ้นในตอนนี้แต่แมนซิตี้ก็ไม่ได้หนีใครไปไหนไกล ยังมีทีมที่อยู่ใกล้ๆกันในระดับท็อปอีกมากมายแต่ปัญหาก็คือเราไม่ใช่หนึ่งในนั้น ครับก็เคยบอกว่ารู้ตัวเพราะ โชว์ฟอร์มไม่ดีครับก็เลยบอกว่าโอเคเราไม่ได้อยู่ในสถานะลุ้นแชมป์ละเรารับสภาพนะครับเพราะว่าปัญหาเราเยอะแยะมากมายนะครับ บางคนบอกว่าเดี๋ยวเราอาจจะ โกยแต้มขึ้นมาในช่วงหลังๆเราอาจจะไล่ทันเราอาจจะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องก็ได้ มันยากครับด้วยสภาพแบบนี้ฮะ ซึ่งเราจะติดเครื่องแล้วก็ชนะชนะชนะรัวๆเหมือนอย่างใน 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา มันคงยากแล้วล่ะมันไม่เหมือนเดิมและยิ่งโดยเฉพาะ ซิตี้ การแข่งกับซิตี้เรารู้ดีอ่ะเพราะเราแข่งกันมาขนาด90กว่าแต้มเบียดกัน กินกันไม่ลงอ่ะ ชนะกันแค่แต้มหนึ่งก็มีใช่ไหมเพราะว่าถ้าด้วยมาตรฐานเนี่ยถ้าคุณหลุดไปอ่ะหลุดยาวแล้วกว่าจะกลับมายากเพราะฉะนั้น เอาเฉพาะสภาพความพร้อมของเราดีกว่านะฮะเอาให้รอดนะเอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันปลายฤดูกาลนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการดีว่าโอเคเราไม่ได้อยู่ในนั้นเราไม่ได้อยู่ในการแข่งขันปล่อยให้เขาแข่งขันกันไปเราแข่งขันกับตัวเองเราเอาตัวเองนะครับปรับปรุงพัฒนาของตัวเองเอาตัวรอดไปสถานการณ์ของเรามันแตกต่างกับเขา เยอะเหลือเกินนะครับ อ่ะโอเค ครับพูดถึงผลงานของลีดส์นะครับแล้วก็ผลการแข่งขันที่มันออกมาเขาบอกว่าด้วยเหตุผลที่แตกต่าง นะครับผมไม่ได้คิดถึงสถานการณ์ทั่วไปของลีกนะ แต่ผมได้เห็นลีดส์ยูไนเต็ดนะในตอนนี้ ผมได้เห็น3เกมหลังสุดมันช่างมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างฟอร์มการเล่นของพวกเขาที่ใส่ลงไปในเกม กับผลการแข่งขันที่มันออกมานะมันต่างกันนะครับ ไปอัปเดตอาการบาดเจ็บกันบ้างดีกว่านะครับคล็อปพูดถึงเตียโก้ฮะกลับมานะกลับมาในตอนนี้ครับก่อนการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับขณะที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันคาดว่าเขาตอนนี้สบายดีหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า ซึ่งบาดเจ็บในเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นะครับส่วนนาบิเกต้าคงอีกไม่นานส่วนมาติปยังคงไม่พร้อมแต่คุณไม่จำเป็นต้องถามถึงดิโอโก้และหลุยส์สักพักหนึ่งแล้วนะครับทิ้งท้ายแบบนี้ก็คือ ส่วนอีกสองคนนั้นไม่ต้องถามแล้วนะทุกคนรู้ดียาวเลยนะฮะ นาบิเกต้าทำไมยังต้องอีกสักพักหนึ่งเพราะว่านาบิเกต้าเนี่ย ความฟิตไม่ได้เลยเพราะว่าเจ็บยาวมาตั้งแต่ช่วง ก่อนนั้นนะหน้านั้นแล้ว pre-season ก็แทบไม่ได้ pre-season เต็ม session เหมือนอย่างใครเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต่อให้หายเจ็บแล้วอย่างเช่นเดียวกับออกซ์นะฮะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคล็อปบอกว่า2คนเนี่ยตอนนี้กลับมาเหมือน pre-season อะเอาง่ายๆเลย ยาวไป <laughs> ยาวไปนะฮะ โอเคเขาพูดต่อนะครับเรื่องราวของเราในฤดูกาลนี้เกี่ยวกับเรื่องของเราที่ต้องตามหลัง 0-1 บ่อยครั้งคือเริ่มต้นมาก็โดนก่อนเนี่ยนะฮะ ต้องขอบคุณพระเจ้าเกมมันไม่ใช่แค่90นาทีเท่านั้นสถานการณ์ของพวกเราตอนนี้มันชัดเจนผมคิดว่าคุณสามารถมองเห็นได้หลายรูปแบบนะครับในเกมกับ Forest นะฮะ เราก็ยังได้ผลลัพธ์ในเชิงบวกที่ดีอยู่นะแต่พวกเราไม่สามารถเพิกเฉยนะเกมกับ Forest เลย ผมคิดว่าคุณควรจะชนะในเกมที่คุณเล่นได้โดดเด่นนะและเราก็ไม่เป็นแบบนั้นในเกมกับ Forest แต่เราควรชนะ เราต้องสร้างทีมสำหรับวันพรุ่งนี้ทีมสำหรับอนาคตบางทีอาจจะเป็นระบบที่แตกต่างกันอีกครั้งหนึ่งและเราก็จะก้าวไปจากที่นั่นนะครับงานของผมก็คือดึงสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากพวกเด็กๆทิ้งท้ายสวยนะครับ เกี่ยวกับดาร์วิน นูนเยส คือตอนนี้ผลงานก็ดีขึ้นดีขึ้นนะครับมีการทำสถิติของการยิงของดาร์วิน นูนเยสนะครับ ตอนนี้มีสถิติเรียกว่าจำนวนนาทีในการลงสนามแล้วก็จำนวนประตู 6 ประตูที่ยิงได้เนี่ยของดาร์วิน นูนเยสเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเทียบไปเทียบมามันไม่ได้คิวริ้วคิวเรสถิติดีกว่ากองหน้าหลายๆคนนะครับ ซึ่งผมได้ดู ในโซเชียลเขาก็มีบอกว่าเฮ้ยมันคนละอย่างเลย ดาร์วิน นูนเยสเนี่ยนะครับ จังหวะเยอะแยะมากมายสร้างโอกาสได้แต่ว่ายิง บืดวาดบ้างยิง เน่งๆชนเสาบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเขามองว่า มันเทียบไม่ได้กับกองหน้าของหลายๆคนที่มีประโยชน์กับทีมเยอะแยะมากมายสร้างสรรค์โอกาสได้ความสัมพันธ์กับเพื่อนได้หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับต่อให้ยิงขนาดไหนดาร์วิน นูนเยสยิงขนาดไหน เขาก็มองว่าดาร์วินนูนเยส คือด้อยค่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นสถิติพวกนี้ ต่อให้เราพูดขนาดไหนว่าดาร์วินนูนเยส ลงสนามจำนวน กี่นาทียิงได้เท่าไหร่โอกาสยิงเท่าไหร่และสถิติการยิงมากกว่าคนนู้นมากกว่าคนนี้พอเราไปเทียบเข้ามันก็เกิดการแบบว่าด้อยค่าเราเพราะฉะนั้นพูดอะไรไปก็เท่านั้นนะปล่อยให้ดาร์วินนูนเยสเขาสนุกกับเขาตอนนี้เขากำลัง ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขกับผลงานของเขาแล้วก็การเข้ากันได้กับทีมดูจากความสุขจากใบหน้าของน้องมันเพราะฉะนั้น รอให้ดาร์วินนูนเยสยิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักพอเผลอไปเผลอมาเดี๋ยวสถิติมันก็จะเห็นเองนะครับ เอาง่ายๆเลย การเป็นกองหน้าคุณต้องการอะไรจากกองหน้า 1ยิงประตูใช่ไหม ถ้าคุณมีประโยชน์มหาศาล เราไม่ต้องการเรามีคนเชื่อมเกมเรามีคนคุมสมดุลระหว่างกองหน้ากองกลางระหว่างเชื่อมเกมหรืออะไรก็แล้วแต่มากพออยู่แล้วในทีม ทีมอย่างผมต้องการคนที่อยู่ตรงไหนก็ได้แล้วยิงได้ไม่ต้องมีส่วนกับเกมก็ได้ หรือไม่มีโอกาสเปลี่ยนลงไปแล้วคุณยิงประตูได้พอ สถิติในสนาม ช่วยเกมรับแย่ การสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมแย่ หวงบอลหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ามันยิงได้ จบ การเป็นกองหน้าหน้าที่คือยิงประตูถ้ายิงได้จบ นะอ่ะ <laughs> พูดถึงนูนเยสผมไปดูตาม ออนไลน์ต่างๆแล้วผมก็รู้สึกว่า คนมันจะด้อยค่ามันยังไงมันก็ด้อยค่าแหละเรา ใช้ฝีมืออุดปากจบ ก็พูดถึงนูนเยสออกมานะครับเขาบอกว่าดาวินมาร์ตินี นะฮะหลังจากที่มาแล้วก็ได้พักระยะสั้นๆแล้วเขาก็บินตรงไปเอเชีย เขาพูดอังกฤษไม่ได้ กับสภาพทีมใหม่และด้วยราคาค่าตัวและทุกๆคนก็ตัดสินเขาในทันที เขาเริ่มต้นได้ดี ยิงประตูกับเกมซิตี้ฟูลแลม จากนั้นมาเขาก็โดนใบแดง เขาต้องอับอายความมั่นใจเขาแตกสลาย เขามีส่วนอย่างมากกับช่วงเวลาของการจบสกอร์และเดือนนี้ ตุลาคมมันเป็นเดือนที่เยี่ยมยอดสำหรับเขา ดาวินตื่นเต้นมากแต่เขาต้องฟิตและพร้อมตลอดเวลา เราทำงานกันในทุกๆพื้นที่ที่แตกต่างกันและศักยภาพของเขาก็ช่างเหลือเชื่อความเร็วทัศนคติ เขาเป็นคนทำงานจริงจังทุกๆสิ่งที่เป็นไปได้เพื่อการพัฒนาและเรียนรู้และนี่คืออะไรที่น่าตื่นเต้นจริงๆครอปพูดไว้แบบนี้น่าสนใจนะครับ อ่ะขอให้ติดตามเพราะครอปเริ่มมั่นใจในตัวเด็กคนนี้แต่เดี๋ยวเราจะดูกันต่อไปนะฮะ อัปเดตอาการของอาตูเมโลกันนิดหนึ่งนะครับ ก็คล็อปไม่ค่อยมั่นใจ ว่าอาตูจะฟิตได้เมื่อไหร่แต่ลิเวอร์พูลจะไม่เขาเรียกยกเลิกสัญญายืมตัวจากยูเวนตุสแน่นอนนะครับเขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่ เป็นอาการบาดเจ็บระยะยาวและเมื่อเขากลับมาเราจะคิดเรื่องนั้นกันอีกทีนึงนะครับแต่ตอนนี้มันยังไกลเกินไป แต่ไม่เราจะไม่ตัดเขา จากการยืมตัวในมกราคมนี้ซึ่งมีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลจะส่งตัวกลับยูเวนตุส ในตลาดหน้าหนาวแต่คล็อปบอกว่า ยืมตัวตามสัญญาเดิมนะครับ ก็ยังให้โอกาสต่อนะฮะ อ่ะสุดท้ายครับความพร้อมของโกนาเต้ เขาบอกว่าโกนาเต้พร้อมนะฮะเขาบอกว่าใช่เลยผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเกมกับอาแจ็กเนี่ยนะฮะเราไม่มีตัวสำรองเพิ่มเติมดังนั้นเราจะสามารถพาเขาไปกับเราได้แต่เขายังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้จริงๆ ถ้าเกิดว่า มีสถานการณ์ในสนามที่เรียกว่า ร้ายแรง ในช่วง5นาทีสุดท้ายก็ไม่แน่ แต่ตอนนี้เขายังไม่พร้อมนะครับ อ่ะโอเคนี่คือเรื่องราวความพร้อมของลิเวอร์พูลนะครับในสุดสัปดาห์นี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนนะฮะ ก็ วันเสาร์กลางดึกครับ 1:45 นะฮะ ก็ไม่ได้เจอกันนานก็ มีความพร้อมก็อยากจะไลฟ์นะครับผมก็ตั้งใจว่า 1:45 น่าจะเจอกันเพราะวันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะเพราะฉะนั้นดึกๆใครมีเวลามาเจอกันหน่อยคอมเมนต์กันนะครับว่าใครมาบ้างเช็คชื่อหน่อยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับนี่คือ COREBALLx นะครับก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนเรานะฮะว่าเดี๋ยว ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยปฏิปต่อนักนะครับยังไม่เต็มรูปแบบเพราะเดี๋ยวตั้งแต่ พฤศจิกายนนะและโดยเฉพาะธันวาเนี่ยก็จะ เต็มที่กับช่องนะครับเพราะว่ามันคือเรื่องจริงแล้วนะครับสนามจริงสนามแห่งชีวิต <laughs> สนามแห่งการประกอบอาชีพออนไลน์ในวัย 51 ต้องสู้กันต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกัน ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ